พบกับตำรวจ ของลับของตำรวจ สายลับของตำรวจฮะ เขาคือท่านผู้กำกับการตำรวจนครธน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาเย็นๆแล้วเนาะแดดร่มลมตกแล้วนะครับ คนไหนว่างๆก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชมไลฟ์ได้นะครับ เราจะพยายามหาบ้านสวยๆนะครับ มาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าจะถึงหน้าจอมือถือเลยนะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจเบื้องต้นนะครับ ก่อนมารับชมบ้านจริงเนาะ จะบอกว่าบ้านตรงนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสวยๆหลังใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่ในเขตซอย5ตำบลแม่น้ำคู้อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้นะ บ้านตรงนี้ทำเลดีมากๆเลย น้ำไฟถนนหนทางคืออยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งถนนตรงนี้ก็ชื่อว่าถนนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าอยากรู้ก็โทรมาหาพวกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกให้อย่างชัดเจนและก็รายละเอียด ครบทุกสิ่งอย่างเลยครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวสเปคคือ3นอน2น้ำนะครับ แล้วก็ผ่อนต่อเดือนเดือนละประมาณ 7,000 บาทนิดๆเองนะครับ ถนนหนทางอะไรก็ดีมากๆเลยนะครับ น้ำไฟครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเข้ามาหลบข้างในนิดนึง เพราะเดี๋ยวจะโดน10 ล้อเอาไปกินนะครับ <laughs> เพราะว่าอยู่ติดถนนมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะบอกว่า เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆเลยนะ ผ่อนต่อเดือนเดือนละประมาณ 7,000 เองนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับตรงไหนบ้างเอ่ย ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1.5 กิโลเมตรเองนะครับ แล้วก็ใกล้วัดชากมันเทศ เดินทางเป็นแค่ 1.8 กิโลเมตรเองนะครับ แล้วก็ใกล้กับการสังคมปลวกแดง ใกล้กับปั๊มน้ำมันเชล ปั๊มน้ำมันปตท.เดินทางเป็นแค่ 3 กิโลเมตรเองนะครับ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนอรวิน เดินทางประมาณเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเองจ้ะ แล้วก็ใกล้ตลาดนัดแม่น้ำคู้ ซอย 3 นะครับ เพียงแค่ 1 กิโลเมตรเองจ้ะ แล้วก็ใกล้กับอบต.แม่น้ำคู้ 2.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าจะเดินทางไปห้าง CK Plaza เดินทางเพียงแค่ประมาณ 10 นาทีเองนะครับ แล้วก็ใกล้นิคมอุตสาหกรรมอีเทิร์นซีบอร์ด 15 นาทีนะครับ แล้วก็ใกล้นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้เพียงแค่ 20 นาทีเองนะครับ ดูนะครับบรรยากาศคือเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะครับ ติดถนนหลักเมนหลักด้วยนะครับเนี่ยมี10 ล้อวิ่งด้วยเห็นไหมครับ ถนนดีมากเลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ อยากรู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ โทรมาหาเรานะครับ เพราะผมเองก็จำชื่อถนนไม่ได้นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบ้านจริงกันเลยดีกว่า ดูนะครับ วัสดุอุปกรณ์คือดีมากๆเลยนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่แล้วก็หลังคา CPAC เนาะตรงนี้ขึ้นอยู่2หลังเนาะคุณเปิ้ลเนาะแนวโน้มก็คือเดี๋ยวต่อไปก็จะขยับขยายเพิ่มไปอีกเรื่อยๆเนาะตอนนี้คือบ้านพร้อมโอนเลยคือ2หลังนะครับอ่ะคุณเปิ้ลสวัสดีครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆเหมือนเดิมเนาะจะบอกว่าตรงนี้ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เลยหน้าบ้านกว้าง12เมตรนะครับหน้าบ้านกว้าง12เมตรแล้วก็ความลึกคือ16เมตรนะคุณเปิ้ลเนาะจะบอกว่าเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆเลยนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะได้เป็นประตูเหล็กสไลด์ แข็งแรงแข็งแกร่งนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ โดนใจมากๆเลยนะครับตรงนี้จอดรถยนต์ได้1คันนะครับแต่ดูแล้วมันถ้าจอดแบบ จัดการดีๆก็ได้2คันนะคุณเปิ้ลเนาะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเหลือเยอะๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านเนี่ย ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถไว้ให้เนาะสวยสดงดงามนะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านข้างบ้านเนี่ย ก็จะเทพื้นซีเมนต์ไว้ให้เนาะตรงนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยทำความสะอาดง่ายเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่า ในตัวบ้านนี่ตรงนี้จะได้เป็นประตูกระจกบานสไลด์ตัดแสงดีเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ว้าวแล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะได้เป็นแกรนิโต้นะคุณเปิ้ล แผ่นใหญ่ๆเลย สวยๆสดๆเงาๆงามๆนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยก็ได้เป็นฝ้าหลุมด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นฝ้าหลุม ในส่วนตรงนี้ห้องโถงบ้านหลังนี้คือห้องโถงจะค่อนข้างกว้างนะคุณเปิ้ลเนาะ ห้องโถงค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับตรงนี้ก็เราก็หาทีวีโซฟามาติดตั้งได้เลยเนาะตรงนี้เนาะซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็ติดตั้งวายสายอะไรไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับตรงนี้ก็ เอาทีวีจอใหญ่เอาโซฟาสวยๆมาตั้งได้เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ เอาโดนใจเอาไปอีกหนึ่งว้าวจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่1กันก่อนเลยเนาะอันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างกระจกบานสไลด์นะครับตัดแสงเอาไว้เปิดรับลมชมวิวเนาะคุณเปิ้ลเนาะเปิดรับแสงนู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าเปิดถ้าเป็นส่วนผมเนี่ยจะไว้เปิดแอบส่องชาวบ้านนะ <laughs> อ่ะแล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่1เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะครับนี่นะครับห้องน้ำก็เป็นสุขภัณฑ์ของกลาดนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานเลยนะครับตรงนี้ก็ลายสวยเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ เป็นสีม่วงเลยโทนม่วง เขาเรียกว่าคุมม่วงนะคุมม่วงจะบอกว่าช่วงนี้ผมกำลังบ้าเต็นท์มากเลยนะครับ <laughs> อะไรก็เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อ่ะย้อนกลับมาเรื่องนี้นิดนึงจะบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็เพียบพร้อมหมดเลยเนาะพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไปเนาะเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับวางเตียง6ฟุตได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์นะครับตรงนี้ก็เปิดไว้ถ้าเป็นผมก็เหมือนเดิมครับไปแอบฟังเรื่องชาวบ้านเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องถัดไปนี่จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะครับ เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับ ก็เป็นห้องน้ำห้องใหญ่ๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แยกสัดส่วน ในส่วนของ rain shower นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสุขภัณฑ์ของกระดาษเหมือนเดิมไว้วางใจได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ปูกระเบื้องให้สูงธรรมดานะครับ ด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้นะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมหมดแล้วนะครับ โอ้โห จะบอกว่าไลฟ์ไปก็ลืมหายใจไปนะครับ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่3นะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3ตรงนี้จะได้เป็น
ห้องกว้างเลยอ่ะ
เป็นห้องกว้างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างกระจกมาสไลด์นะครับ2 ช่องเลยเปิดรับลมชมวิวเหมือนเดิมนะครับ
ลมเย็นมากเลยค่ะ
เปิดแวบมาดูนี่ โอ้โหไร่สับปะรด แล้วก็ รับชมทิวทัศน์พาโนรามาไปเลยนะครับ เนี่ยโอ
ใช่อยู่ใกล้อ่างอะไรนะดอกกราย
้ อยู่ใกล้อ่างดอกกรายนะครับ ตรงนี้การเดินทางก็ สะดวกสบายมากๆเลย จะบอกว่าผมพูดไปเมื่อกี้น้ำลาย ไม่ใช่น้ำลาย น้ำจิ้มกระเด็น <laughs> น้ำจิ้มกระเด็นออกจากปากก้อนเบ้อเร่อเลย โอ้โห ส่วนช่องนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ เปิดปุ๊บมาก็เจอ ในส่วนของโซนหน้าบ้านเลยนะครับ หน้าบ้านก็จะนี่นะครับ นี่ เห็นรถวิ่งผ่านไปเลยนะครับ
อืม
สะดวกสบายทุกสิ่งอย่างนะครับทำเลค่อนข้างดีมากๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของครัวนะครับ ครัวเนี่ยประตูสามารถปิดเปิดได้นะครับ ปิดเปิดให้ทีนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัวตรงนี้ก็จะได้เป็นซิงค์ใหญ่ๆเลยเนาะ เคาน์เตอร์ก็สวยๆเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็มีช่องเก็บวัสดุอุปกรณ์นู่นนี่นั่นไว้ครบถ้วนเลยเนาะ
ใช่
ตรงนี้ก็พร้อมเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยเนาะ แล้วก็ติดตั้งกระเบื้องลายกราฟิกสวยๆไว้ให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาชมหลังบ้านกันต่อ โอ้โห เปิดหลังบ้านปุ๊บเย็นปั๊บเลยเนาะ บอกว่าตรงนี้มันอยู่เหมือนเป็นเนินอะ เป็นเหมือนเป็นเนินย่อมๆอะเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ลมก็เลยค่อนข้างเย็นนะครับ ลมจะพัดตลอด ซึ่งตอนที่ผมมาทำวิดีโอเนี่ยก็เย็นตลอดเวลานะครับ
เดี๋ยวพาชมรอบบ้าน
เดี๋ยวเราพาชมรอบบ้าน ตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้าน หลังบ้านเนี่ยจะมีส่วนของท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ติดตั้งระบบท่อก๊อกงุ่นยั่นอะไรไว้ให้แล้วเนาะ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยเนาะ นู่นก๊อกจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาปิดไว้ก่อนเนาะ แต่ฝั่งนี้ก็คือเปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ระบบน้ำอะไรก็พร้อมเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้ก็นำเครื่องซักผ้า เครื่องอำนวยความสะดวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เอามาติดตั้งได้เลยนะครับ ดูนะครับนี่ จะบอกว่าบรรยากาศคือชิลมากนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ติดถนนนะครับ ค่อนข้างชิลมากเลยนะครับ เพราะว่าเดินทางอะไรก็สะดวกสบายมากๆเลย บอกได้คำเดียวนะครับ <laughs> ว่าอยากได้บ้านนะครับ ผมไม่บอกนะครับว่าพิกัดอยู่ตรงไหน แต่ถ้าอยากได้บ้านคือโทรมาสอบถามพวกเราเนาะแล้วก็สามารถติดต่อมาจากสื่อโซเชียลหลายๆช่องทางของเราเลยนะครับ ซึ่งมีหลายช่องทางมากเลย ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเดี๋ยวไปติดตามเอาแล้วกันเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
เดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวเรามาแจ้งรายละเอียดกันดีกว่าว่าได้ของแถมอะไรบ้างเอ่ย ของแถมได้อะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้นะครับเป็นบ้านพร้อมโอนเลยนะครับสองหลังนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับสองหลัง หลังใหญ่ ๆ เลยสองหลังนะครับ ตรงนี้เราอยู่กันที่ซอย5ตำบลแม่น้ำคู้อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ จะบอกว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆ3นอน2น้ำนะครับ แล้วก็2ที่จอดรถนะครับ ตรงนี้จะบอกว่าผ่อนต่อเดือนเดือนละประมาณ 7,000 บาทนิดๆเองนะครับ แล้วก็ของแถมเนี่ยเพียบเลยมากมายเลยครับ จะมีให้ทั้งในส่วนของโครงการมอบให้นะครับ แล้วก็ทางทีมงาน Home for You เรามอบให้อีกครับ ดังนั้นอ่ะคนที่ซื้อกับพวกเราเนี่ยได้ของแถมไปแบบจุกๆเลยนะครับ ตรงเนี้ยผมทวนอีกนิดนึงหน้าบ้านกว้าง 12 เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกคือลึก 16 เมตร 3 นอน 2 น้ำ แล้วก็ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็ 2 ที่จอดรถนะครับ ใช้วัสดุอุปกรณ์นู่นนี่นั่นคือดีมากๆนะครับ หลังคาสวยๆเลยนะครับ นี่หลังคาซีแพคเลยนะ ตรงนี้ใกล้กับตรงไหนอะไรยังไงบ้างเอ่ย ตรงนี้ก็ย้อนไปดูที่ต้นคลิปเอานะครับ แล้วก็ในส่วนของแถมเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้นะครับฟรีค่าโอนนะครับ แล้วก็ฟรีมิเตอร์น้ำนะครับ แล้วก็ฟรีปั๊มน้ำเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ฟรีถังสำรองน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะบอกว่าสำหรับคุณลูกค้านะครับ ที่กำลังลังเลอยู่ไม่ต้องกังวลนะครับ ราคาขายแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยเท่ากันกับหน้าโครงการนะครับ ถ้าจองกับเราเนี่ยเรามีของแถมพิเศษเพิ่มเติมให้อีก 7 รายการนะครับ 1 แถมชุดมนวมชุดใหญ่ให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ 2 แถมหม้อทอดไร้น้ำมันให้นะครับ แล้วก็ 3 แถมหม้อสุกี้ชุดใหญ่ให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ 4 แถมพัดลมฮาตาริตัวใหญ่ให้ 1 ตัวจ้ะแล้วก็ 5 แถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับ แล้วก็ 6 แถมกระติกน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ 7 แถมชุดมีดทำครัวนะครับ จะบอกว่าโดนใจมากๆเลยเนาะ ตอนนี้นะครับพวกเราบริษัท Home for You Property Group นะครับ พวกเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ พวกเราเนี่ยทางทีมงานเนี่ยมีบ้านให้เลือกสรร มีบ้านให้เลือกในหลาย ๆ พื้นที่มากกว่า 200 โครงการนะครับ แล้วก็เราก็มีสื่อโซเชียลหลาย ๆ สื่อโซเชียลเลยนะครับ มีทั้ง Line แอดมีทั้ง YouTube มีทั้งเพจ มีทั้ง TikTok แล้วก็มีทั้ง Instagram ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำเว็บไซต์ Home for You for Sale นะครับ ซึ่งใกล้คลอดเต็มทีเลยนะครับ ซึ่งผมก็ทำเอง make เองทุกอย่างเองทำเองหมดเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่า มาผมหาซาวก่อน หาซาวก่อน แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากเหลือเงินทำทุน อยากผ่อนไม่แพง อยากได้ทำเลใกล้ที่ทำงานสินสลิป3-6 เดือนมาคุยกับเราได้เลยนะจ๊ะ เปลี่ยนสลิปเงินเดือนเป็นสินทรัพย์นะครับ อาชีพอิสระแล้วก็อาชีพค้าขายเคยกู้ไม่ผ่านเราช่วยได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราหลังไมค์มาคุยกันเนาะ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีบ้านนะครับ แต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสต์เรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยแก้ไขแล้วก็รับปิดหนี้ให้ด้วยนะครับ ดูเป็นเคส by เคสไปเลยจ้ะ แล้วก็สำหรับท่านที่เครดิตดีผ่อนปกติแต่ภาระเยอะนะครับผ่อนหลายทางอยากรวมหนี้ผ่อนบ้านทางเดียว เราก็ยินดีให้คำนะจ๊ะ ให้คำแนะนำนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษเพียงท่านแนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเรา รับค่าแนะนำไปเลย 10,000 บา ทเรามีคติประจำใจในการทำงานอยู่3อย่างนะครับ1จริงใจ2จริงใจแล้วก็3จริงใจแล้วก็4ตอนนี้น้ำหนักผมขึ้นมาเป็น110โลแล้วนะครับไม่รู้จะรีบอ้วนไปไหนนะครับจะบอกว่าเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วผมยังหล่อหุ่นเฟี้ยวอยู่เลยตอนนี้กลายเป็นหมูอ้วนไปแล้วนะครับโอเควันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ขอจบ EP ไว้ที่ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีครับอยากได้บ้านทำเลแบบไหนยังไงนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับบ๊ายบายบุ้ย